ไปต่อกันที่คอนเสิร์ตนี้กันบ้างดีกว่าแปลว่าแหมเราปล่อยเสียงไม่ได้อ่ะ
เออแต่
มันเป็นลิขสิทธิ์แต่อยากให้ดูภาพ
จริงเหรอ
จริงอยากให้ดูภาพจริงๆคุณผู้ชมเขาจัดเต็มจริงๆ
แต่จะบอกว่าถ้าฉันดูในโซเชียลฉันเห็นหมดแล้วนะ
ดูชุดเธอดูชุดอยากให้บางคนยังไม่ได้ดูนะฮะกับบรรยากาศ
แม่ทีมงานบอกว่าคอนเสิร์ตปล่อยได้นะแต่ไม่มีเสียง คอนเสิร์ตปล่อยได้นะแต่ไม่มีเสียง
ให้ดูภาพนี่แหละคอนเสิร์ตตัน Fight ตันของคู่หูคู่ฮานะครับป๊อบปองกูลกับโอ๊ตปราโมทเปิดการแสดงไปเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา Impact Arena เมืองทองเธอดูคน Impact Arena เมืองทองนี้เต็ม โอ้โหแล้วดูแต่งตัวโอ้ยแค่ชุดก็กินข่าวโอ้โหนี่ก่อนนะมันขบวนแห่ขันหมากหรืออะไรวะเนี่ย เนรมิตเวทีคอนเสิร์ตมาในธีมของนักมวยโดยได้ ดีเจอาร์ตมาเป็นโปรโมเตอร์นะครับแล้วก็มีคาริสามาเป็น ring girl สุดเซ็กซี่เดินถือป้ายบอกยกด้วยพร้อมเปิดตัวแขกรับเชิญที่มาดวลเพลงกันเป็นคู่ๆไม่ว่าจะเป็นใครกับใครรู้ไหม
อืม
ลุลาเจอกับซานิ
อืม
ดูภาพลุลาเจอกับซานิธรรมดาที่ไหนนี่จัดเต็มนะฮะ
เหมือนดูคอนเสิร์ตใบจะเว้นทำไมแต่มันไม่มีเสียง
ไม่ก็ให้ดูภาพไงดูภาพเห็นไหมซานิก็แลสีแดงฉาดมาเลย
อ่ะ
ยังมีวีกับแอลลี่น้องวีเวเลตกับแอลลี่นะฮะดูสิแอลลี่ก็น่ารักดูโอ้โหทุกคนเล่นเต็มมากแปะ
VLE ไอพาริสนะฮะที่ต้องมาโชว์เดี่ยวฉายเดี่ยวนะที่จริงอ่ะตามแผนเดิมอ่ะไอพาริสเนี่ยต้องมาดวลเพลงคู่กับบิลกินนะฮะแต่เนื่องจากบิลกินเนี่ยติดโควิดกระทันหันก็เลยไม่สามารถมาขึ้นคอนเสิร์ตครั้งนี้ได
ไอก็เลยโชว์เดี่ยว้ไป
นะฮะ
นะฮะ
โดยโอ๊ตป
ปราโมท
ราโมทก็เลยต้องหาลูกทีมคนใหม่นะฮะเหมือนแบบก็มาแทนบิลกินแหละคนที่มาแทนก็เป็นใครรู้ไหมฮะนนทนนท์นะฮะมาเป็นนักร้องชูชีพ
ได้ใคร ไอ้ยา คือช่วยไว้ไงเสื้อชูชีพไงช่วยชีพช่วยชีวิต
ช่วย เซอร์ไพรส์แฟนเพลงนะฮะคนก็กรี๊ดเยอะเหมือนกันเพราะคนก็ว้าวนนทนนท์มานะฮะต้องบอกว่าน่าจะเป็นคิวแทรกเพราะว่านนทนนท์ขึ้นคอนเสิร์ตเสร็จต้องรีบไปงานต่ออีกงานหนึ่งนะฮะ
วิ่งต่อเลย ก็เรียกว่าเอาไปดูมาเหรอ
ไม่มีโซเชียลเขาพูดกันไม่ได้ไป
อ๋อส่วนคู่สุดท้ายเนี่ยเป็นสายแรปนะครับมิลลี่มาเจอกับ Your Boy TJ Your Boy กลับมาขึ้นเวทีแล้วเป็นยังไง
ใช่ต้องบอกว่าสุดมันแน่นอนสำหรับคู่นี้ดูจากโอ้โห
ดูดิโอ้โห
เอฟเฟกต์แสงสีเสียงทุกอย่างสุดมันแน่นอนนะฮะ เขาบอกว่านอกจากจะมาแรปกันสุดมันแล้วนะฮะมีการเอาโต๊ะหมูกระทะมาปิ้งกันบนเวทีเลยใช่ไหมก่อนหน้านี้ที่แบบเขาแบบอะไรนะกินข้าวเหนียวมะม่วงที่ขึ้นโคเชล่าใช่ไหมฮะแต่พอคอนเสิร์ตนี้ปิ้งหมูกระทะกันเลยไม่รู้จะเป็นยังไงนะฮะอ่ะคอนเสิร์ตครั้งนี้เขาบอกว่าถือเป็นการขึ้นคอนเสิร์ตครั้งแรกของ
ฮะ
Your Boy TJ หลังจากออกจากโรงพยาบาลเพื่อรักษาอาการไบโพล่าแล้วก็ซึมเศร้านะฮะ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบใจเย็นชุดอะไรอะแป๊ะนั่นเขาทำอะไรกันนะหมูกระทะเหรอ
แฟนๆก็ ปิ้งหมูกระทะไง
เลิศอะชุดนางแต่งเต็มมา
นี่แหละฮะก็สนุกสนาน แฟนๆก็ชมภาพแห้งๆไปนะแต่ฉันงงมากเลยวงเล็บบอกว่าไงนะ
ว่า
วงเล็บบอกว่าไม่ต้องปล่อยเสียงนะฟุตที่แกมมี่ให้มาไม่มีเสียง ติดลิขสิทธิ์เหรอหรือว่ายังไงหรือว่าเขาลืมซิงค์เสียงมาให้หรือว่ายังไงอยากรู้เห็นกัน
เออเพราะอะไรอ่ะ
ไม่เป็นลิขสิทธิ์ของแกรมมี่เองแล้วคอนเสิร์ตแกรมมี่จัดไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
ทำไมไม่มีไฟทำไมไม่มีเสียงมาให้อ่ะ
ต่างประเทศด้วยไงสากลไง
แต่ถ้าเป็นเพลงไทยอ่ะ
ไม่ค่อยมี ไม่
มีเพลงไทย ไม่เป็นไรนะฮะก็ถือว่าชมแห้งๆไปถือว่าใครที่ไม่ได้ไปชมบรรยากาศในคอนเสิร์ตก็
ชมแห้งๆไป อุ้ยตายแล้วแป๊บพูดมาชมแห้งๆไปกูปากแห้งเลย
ถือว่าพลาดโอกาสไปแล้วกันนะฮะเพราะต้องบอกว่าสนุกสนานมากจริงๆนะฮะอ่ะขอบคุณทุก
สนุกดูสีสัน